สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พามาชม ความสวยของสีชมพูค่ะเพื่อนๆ สีชมพู ชมพูชมพูค่ะ นี่ค่ะ นี่หลายๆบ้านก็น่าจะมีเก็บกันแล้วนะคะ บอนต้นนี้มีชื่อว่า ม่านนางพิมพ์ค่ะ เป็นบอนแบบ ที่ต้นแรกๆนะคะ ที่ดีเลี้ยงเลยค่ะ เป็นไม้ เขาว่าบอนไอตัวนี้เป็นไม้บ้านๆนะคะ ไม่ถึงกับว่าเป็นตัวเด่น แต่ว่าสำหรับดีเนี่ยคือเด่นมากค่ะทุกคน นี่พามาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ความสวยของม่านนางพิมพ์ คือแบบ สะดุดตามากๆเลยค่ะทุกคนนี่เขาช่วงที่ว่าช่วงก่อนเนี่ยเขาจะเหมือนจะ ใบไม่เยอะค่ะ จะทิ้งใบไปพักหนึ่งแล้วก็ช่วงเนี้ย เขาเริ่มโผล่บอนหลายๆชนิดนะคะ ทุกคนช่วงนี้เขาจะเริ่มโผล่เริ่มที่ว่าเขาเหมือนมุดมุดหัวอยู่ที่ทิ้งใบไปอะค่ะเขาจะเริ่มโผล่ขึ้นมาหลายต้นเลยนะคะ แล้วต้นเนี้ย พอโผล่มา เห็นแวบๆว่าเหมือนมีหนอนเลย ต้นนี้ แต่พูดถึงแล้วเขาก็ไม่ถึงกับยุบหมดนะคะ แต่ช่วงก่อนเนี่ยใบก็จะไม่สวยช่วงที่ว่าเหมือนต้นอื่นๆจะทิ้งใบมีแต่หัวแบบมีแต่กระถางเปล่าๆทิ้งใบไปนะคะ ต้นนี้เขาจะมีใบหลงเหลืออยู่ 2-3 ใบ แต่ว่าใบก็ไม่ค่อยสวยอะค่ะ แต่เขาจะไม่ได้ทิ้งหมดนะคะ ที่ของดีเนี่ยต้นนี้ แล้วก็ช่วงนี้เขาจะโผล่ขึ้นมาแบบ พลึบเลยละค่ะใบ นี่ให้ดูนะคะ ม่านนางพิมพ์ให้ดูความสวย นี่ ดีจะชอบเลี้ยงบอนแบบบอนเก่าๆนะคะ ทุกคนเหมือนว่าบอนตัวแรกๆตัวเก่าๆที่เขามีกันมานานๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าบอนตัวใหม่ๆเนี่ยไอตัวที่ว่าไม้เลไม้ไรเขาแบบนี้จะไม่ค่อยมีค่ะที่สวน ช่วงนี้ค่ะเริ่มจะซื้อมาสะสมบ้างแต่ไม่ได้ คือแบบ ไม่ได้แบ่งเป็น เหมือนกับว่า ยังไงอ่ะไม่ได้แบ่งไอ้ซื้อมา จะขยายไอ้ตัวที่เขาเรียกไม้เลไม้ ไม้ด่างตัวแพงๆอะค่ะ จะไม่ค่อยมีขยายส่วนมากของดีเนี่ยจะเป็นบอนไทยๆบอนโบราณโบราณนะคะ คือจะชอบแนวนี้ซะมากกว่าค่ะ คือชอบส่วนตัวเลยนะคะ ทุกคนบอนตัวดั้งเดิมตัวเก่าๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ความสวยของเขานะคะ ถึงว่าจะเป็นไม้ที่ไม่ถึงกับราคาแพง แต่เขาสวยค่ะ ให้ดูความสวยของเขานะคะ นี่เขาจะเป็น ม่านนางพิมพ์นี่เขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งมันจะอยู่ในตระกูลไก่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาเรียกว่า ไก่ชวนประคองค่ะ อีกชื่อหนึ่งนะคะที่เคยรู้มาค่ะ อีกชื่อหนึ่งเขาจะเรียกไก่ชวนประคอง แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็ม่านนางพิมพ์เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ เป็นใบ แบบบางๆชมพูใสๆนะคะ คือสวย คือไม่รู้จะบอกถึงความสวยยังไงของต้นนี้ ถ้าใครชอบไม้สีชมพูอะค่ะ ต้นนี้แบบ คือแบบสุดๆเลยค่ะ ของความชมพูนี่ อันนี้ก็เป็นใบเพิ่งออกมาเห็นไหมคะ ชมพูมาตั้งแต่โน้นเลย ใบนี้ก็ต้องสวยอีก นี่ แล้วก็เขาจะมีขอบเขียวอยู่นิดนึง คือสวยสวยแบบสวยบอกไม่ถูกเลยค่ะ ต้นนี้ ให้ดูนะคะ นี่ความสวยของม่านนางพิมพ์นะคะ นี่ใครว่าบอนบ้านๆแล้วไม่สวยอ่ะสวย สวยมากด้วยค่ะ บอนทุกต้นนะคะ สวยทุกต้นเราเลี้ยงเขาด้วยความรักอะค่ะ ทุกคนดีนี่จะชอบ คือจะบอกว่าจะไม่เป็นคนจะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งแบบ ไม่ทิ้งแบบทิ้งขว้างเขาไปเลยอะค่ะ ทุกคนเหมือนบอนต้นที่ว่า ต้นเหมือนบอนธรรมดาเหมือนเจ้ากรุงไกเซอร์อะไรแบบนี้ก็มีนะคะ มีอยู่หลายต้นอยู่ เพราะว่าบอน แต่ละต้นเขาจะมีความสวยในตัวค่ะ ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็จะเป็น สุพรรณหงส์นะคะ นี่สุพรรณหงส์ก็เพิ่งโผล่มาไม่นานเหมือนกันค่ะ ทุกคนนี่ต้นแม่นะคะ สุพรรณหงส์ สีชมพูยังไม่กัดเต็มที่ค่ะเขาโผล่มาไม่นาน แล้วตัวนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามก็สวยนี่ อันนี้จะเป็นแบบ ใบ แก่ใบอายุเยอะแล้วค่ะ สีก็เลยเข้มๆหน่อยไก่ตัวงาม แล้วก็ นู่นอีกต้นหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นโรงที่ว่าดีเก็บแม่พันธุ์แล้วก็เก็บ ไม้ที่ว่าเพิ่งผ่าเพิ่งเพาะเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนจะใส่กระถางแบบ ใส่กระถางแล้วก็ชามกับทรายนะคะ แล้วก็เนี่ยเก็บมัดปากถุงเก็บไว้ใต้สแลนแบบนี้ค่ะ นี่ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะต้นนี้ได้มาในชื่อหนุมานออกศึกค่ะทุกคน แต่หนุมานออกศึกเนี่ยเห็นหลายของ คือเห็น หลายแบบอยู่นะคะ ที่เขามีกันเราก็เลยไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ได้มาในชื่อหนุมานออกศึกค่ะ สวยมากเหมือนกันค่ะต้นนี้ทรงใบก็จะแบบเป็นแบบเฉกๆเห็นไหมคะทุกคน นี่ต้นนี้ก็หนุมานออกศึกนะคะ นี่ ให้ดูคือสวยๆดีบอกแล้วดีจะไม่ค่อยทิ้งบอนนะคะ ทุกต้นเนี่ยจะเลี้ยงคือพอเขา มุดหัวไปอะไรแบบนี้ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงรดน้ำอยู่เป็นประจำอะค่ะทุกคนไม่ได้ทิ้งเขาไปแล้วก็พออยู่ช่วงเวลาหนึ่งเขาก็จะโผล่ขึ้นมา เหมือนโผล่ ความสวยเขาเก็บสะสมความสวยค่ะดีว่าแล้วก็ พอนี่เขาก็โผล่ขึ้นมา นี่ต้นนี้ก็มีนะคะนี่มีหัวอยู่ข้างในด้วยต้นนี้จะเป็นวังทอง แม่ของวังทองแล้วก็เนี่ยมุดไปตั้งนานแล้วยังไม่โผล่เลยแล้วก็ต้นนี้ จะเป็นบอนเก่านะคะต้นนี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อค่ะทุกคน เขาจะเป็นเหมือนไอ้ ลายใบของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ พญาพันวังนะคะแต่ว่าสีก็จะออกแบบชมพูบานเย็นนะคะทุกคนต้นนี้ เป็นไม้ที่ไม่ค่อย ชมพูบานเย็นเนี่ยส่วนมากไม้บอนเนี่ยจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะแต่ต้นนี้เขาจะออกชมพูบานเย็นสวยเหมือนกันค่ะทุกคนนี่แต่ชื่อเนี่ยไม่รู้แต่ก็คิดว่าเป็นไม้เก่าอะค่ะไม้เก่าแต่ไม่รู้ชื่อต้นนี้ นี่มีหน่อนะคะเป็นฟอร์มกออยู่ต้นนี้ นี่สวยนะคะนี่เขาจะออกชมพูบานเย็นต้นเนี้ย แล้วต้นนี้ ก็จะเป็นมหาราชาค่ะทุกคนนี่ต้นนี้ได้มาในชื่อมหาราชาดูสิคะต้นนี้ มีไอ้ ผักชีด้วย ต้นนี้ มหาราชา บอนน่ะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ผักชีฝรั่งอ่ะโตเต็มกระถางเลยค่ะทุกคน นี่มหาราชาเริ่มมีหน่อแล้วนะคะเนี่ยว่าจะแยกหน่อมหาราชาเพราะว่าดีจะเลี้ยงคู่กับมหาราชินีอะค่ะสองต้นนี้ นี่หน่อเขานะคะมีสองหน่อแล้วเดี๋ยวต้องมาแยกหน่อต้นนี้มหาราชา เขาจะทรงใบก็จะคล้ายๆกับมหาราชินีค่ะแต่มหาราชินีเนี่ยตรงพื้นใบตรงเนี้ยเขาจะออกสีชมพูที่ดีเคยให้ดูวันก่อนนะคะทุกคนแต่ต้นเนี้ยที่เป็นมหาราชาเนี่ยพื้นใบก็จะออกแดงนะคะ นี่เราก็ได้มาในชื่อนี้ก็เลี้ยงชื่อนี้ค่ะทุกคน แล้วก็นี่ให้ดูทวดของชายชนที่สวนนะคะทุกคน จะทุกๆต้นเนี่ยจะขยายไปจากต้นนี้เลยค่ะนี่ให้ดูสิคะความสวยของชายชน ชายชนนะคะต้นนี้เลี้ยงมาประมาณ 3-4 ปีอะค่ะทุกคนแล้วก็ช่วง ก่อนหน้านี้ก็ได้ตอนที่เขายุบหัวไปยุบใบไปอะค่ะทิ้งใบไปก็ได้แซะหัวออกมาหัวหนึ่ง หัวเท่าแบบไข่ไก่เบอร์ 0เลยค่ะทุกคนชายชนต้นนี้ แล้วก็แซะออกไปแล้วก็ไปเนี่ยไปแบ่งไปทำจำนวนที่มีต้นเล็กๆอยู่ตอนนี้ค่ะ แล้วก็นี่เหลือไว้ อยู่ สอง มันแตกกอขึ้นมาเป็น2ต้น3ต้นนะคะแล้วก็เนี่ยมันเพิ่งแตกขึ้นมาใหม่อีกเป็น4ต้น แล้วก็ต้นนี้ นี่ต้นนี้จะบอกว่าเป็น มิ่งมหามงคลค่ะทุกคนแต่ว่าวันก่อนเนี่ยคือ ที่ดีผ่ามิ่งมหามงคลน่ะแล้วมันแบบเหมือนใบมันหลุดอะค่ะมีแต่ชิ้นเฉยๆแล้วก็ดีก็เสียบไว้ไม่ ว่าจะเฟี้ยงทิ้งก็ แบบ ลองเสียบไว้เขาก็เนี่ยค่ะขึ้นมาโตอยู่ในกระถางชายชนแล้วนี่สวยเหมือนกันค่ะ ไอ้มิ่งมหามงคลนะคะนี่ถ้าเขาโดนแดดจัดๆจะออกกัดสีแดงส้มสวย มิ่งมหามงคลนะคะตัวนี้ นี่ก็คือ ต้นตำรับของชายชนที่สวนค่ะเห็นไหมคะ เมื่อช่วงปีที่แล้วนะคะทุกคนเขาจะใหญ่มากเนี่ยกำลังตอนนี้ กำลังเริ่มโผล่ใบขึ้นมาเนี่ยโตจากนี้ไปเดี๋ยวจะเป็นพุ่มใหญ่มากค่ะต้นนี้เพราะว่ามันจะเหมือน ช่วงปีที่แล้วที่ว่าช่วงเขาใบกำลังสะพรั่งอีกอะค่ะทุกคน ให้ดูนะคะนี่มันจะรกๆหน่อยเพราะว่าเนี่ยดีผ่าแล้วก็จะเซมไว้อยู่ใต้ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะไอ้ บอนที่ว่าผ่าไว้มันจะเป็นเหมือน จะผ่าแล้วก็ หมกทรายใส่ทรายไว้ค่ะทุกคนดีจะใช้ทรายนะคะแต่ทรายเนี่ยต้องล้างให้สะอาดค่ะทุกคนตอนที่ว่าจะเอามาชำบอนนะคะ ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ทรายก็ต้องเลือกที่ว่า เหมือนจะเป็นเม็ดหยาบๆหน่อยค่ะดีจะไปเอาทรายที่ในลำห้วยนะคะทุกคนทรายที่ในลำคลองอะค่ะเพราะว่าทรายแบบนั้นอะดีว่าเราล้างแล้วก็มันสะอาดดูสะอาดดีค่ะ ทรายในลำห้วย นี่ อันนี้ก็ หยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะนี่หยาดฝนผู้ใหญ่โชติ นี่ก็หยาดฝนผู้ใหญ่โชติ นี่ อันนี้ใบเริ่มขอบใบเริ่มดำแล้วค่ะเพราะว่า ฝนตกเยอะวันก่อน นี่ ต้นนี้ก็จะเป็น ดาวเพียงดินค่ะว่าจะทำจำนวนดาวเพียงดินลืมทุกทีเลย นี่ต้นนี้อันนี้เป็น นิลเสนนะคะนิลเสนตอนนี้ได้แยกหน่อไว้อยู่ นี่เป็นไม้โกที่ว่าพุ่มใหญ่มากค่ะนิลเสนนี่ เต็มทั้งกระถาง12 นิ้วเลยค่ะทุกคน ส่วนต้นนั้นเดี๋ยวให้ดู นี่ไงคะนี่บอนทุกต้นดีจะไม่ทิ้งนะคะไม่ทิ้งไม่ขว้างเขาแต่ก่อนเนี่ยเขา มีแต่กระถางเปล่าๆนะคะต้นนี้จะเป็น จะเป็นชมพูอันดามันไหมต้นนี้น่าใช่เพราะว่าลูกไม้ป่ากันดำนี่มันจะอีกลายอันนี้ชมพูอันดามันนะคะแต่ก่อนเนี่ยต้นเล็กๆปลูกมาปลูกมาพอโผล่หัวมาทีนี่ใบเท่ากระด้งเลยค่ะนี่ ปีกกินนารีนะคะความสวยของปีกกินนารีนี่ สวยไหมคะ สุดๆเลยล่ะค่ะปีกกินนารีปีกกินนารีเป็นไม้ที่ว่าน่าปลูกน่าสะสมนะคะคือสวยนี่ เขาสวยแบบ ไม่มีที่ติเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้น จะรกๆหน่อยนะคะตรงนี้จะเป็นเพราะว่าที่เก็บไอ้เนี่ย เก็บแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็ทำ เก็บต้นชำด้วย นี่ ต้นนี้จะเป็น สีบุรีรัมย์ค่ะทุกคนสีบุรีรัมย์สีบุรีรัมย์ก็สวยมากนี่เป็นไม้ฟอร์มกอที่สวยนี่เขากำลังโผล่ขึ้นมาอันนี้จะทำไม้กอนะคะสีบุรีรัมย์ ส่วนตัวนี้ก็หงเหมาราชเมื่อกี้เห็นเหมือนหนอนแวบๆแต่หาตัวไม่เจอค่ะทุกคน เนี่ยถ้าอยู่นอกตู้แบบเนี้ย เราเลี้ยงที่โล่งๆแบบนี้ต้องระวังหนอนนะคะช่วงถ้าหน้าฝนเนี่ย หนอนจะเยอะมากค่ะจะมีตัวใดอะค่ะที่เขาเรียกกันหนอนลูกหมา <laughs> แถวบ้านจะเรียกหนอนลูกหมาค่ะทุกคน มันเยอะอะค่ะ นี่ อันนี้เป็นนอกตู้นะคะ ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมืดแล้ว อันนี้ฤาษีผสมฤาษีผสมอยู่ในกระถางบอนค่ะช่วงนี้ลูกค้าก็ถามฤาษีผสมกันมาเยอะเลยค่ะแต่ว่า ฤาษีผสมมันโดนฝนวันก่อนก็ไม่ได้ปลูกใหม่ มีบ้างเล็กน้อยค่ะไม่เยอะนี่ สวยมากค่ะต้นนี้เขาอยู่ในนี้เขาอยู่ได้ไม่ตาย แต่พอเราปลูกดูแลเขาจริงๆแล้ว เขาจะตายฤาษีผสมเนี่ย ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้เป็นไกลทองนะคะได้มาในชื่อไกลทองค่ะทุกคนนี่สวยเหมือนกันไกลทองเนี่ย นี่ เราได้มาในชื่อไกลทองนะคะต้นนี้สวย แล้วก็ นี่อันนี้สีปราด สีปาดใบยาวมากค่ะทุกคน มีหลายคนถามสีปาดเข้ามาแต่สีปาดเนี่ย ต้นเล็กยังไม่ปลูกเลยค่ะเพิ่งทำจำนวนไป นี่ต้นนี้เป็น สุโขทัยนะคะได้มาในชื่อสุโขทัยนี่จะให้ดูความมีหูค่ะเห็นไหมคะทุกคนหูแบบ แน่นมากเลยค่ะนี่หูของสุโขทัยนะคะ นี่มีหูทุกใบเลยมันได้มาในชื่อสุโขทัยนะคะแต่ ชื่อจริงๆอ่ะก็ มันจะคล้ายกันอยู่หลายตัวมีสุโขทัยแล้วก็พญาสุรเสน แต่ต้นนี้ก็น่าจะเป็นสุโขทัยค่ะไม่แน่ใจนะได้มาในชื่อสุโขทัยเลี้ยงมานานแล้ว ได้ขยายลูกไว้อยู่ค่ะต้นนี้เป็นบอนเก่าเหมือนกันตัวเก่า นี่แล้วก็ต้นนี้ จะเป็น พ่อขุนไกลค่ะเพราะว่าใหญ่มาก นี่ คือให้ดูว่า มือกับใบบอนนะคะเหมือนแบบเป็นเสี้ยวหนึ่งเลยอะค่ะแบบใหญ่มากเลยค่ะต้นนี้นี่ ขุนไกลแล้วตอนนี้ขุนไกลก็ มีดอกแล้วนะคะนี่เดี๋ยวจะผสม ขุนไกลดอกขุนไกลโลมานานเลยละค่ะนี่ สวยนะคะนี่ดีจะทำโฟมโกนะคะทุกคนบางมีเพื่อนๆถามกันมาว่าให้แบ่งโหนขุนไกลขุนไกลตอนนี้ มันมีต้นเล็กอยู่อะค่ะ รู้สึกว่ามีต้นสองต้นแต่ต้นนี้หน่อดีไม่ได้แคะนะคะเพราะว่าเนี่ยว่าจะไว้ทำโฟมโกอะค่ะทุกคน นี่ขุนไกล ให้ดูความสวยนะคะนี่ขุนไกลแบบ พ่อขุนไกลเลยละค่ะแบบสวยมากนี่ให้ดูความป้ายเห็นไหมคะทุกคน ป้ายสวย มืดอีกแล้ว มันมืดอีกแล้ว นี่ อันนี้ก็คือ ซับบรรจงนะคะซับบรรจงซับบรรจงนี่ช่วงนี้โดนแดดซับบรรจงโดนแดดแบบ ใบก็เลยแบบนี่ อันนี้ซับบรรจงนะคะแบบ สวยไหม สวยสุดๆซับบรรจง นี่อันนี้ขุนศรีคชคงค่ะทุกคนขุนศรีคชคงนี่ก็สวยเดี๋ยวจะพาลงกระถางใหญ่ค่ะทำไม้ฟอร์มกอขุนศรี แล้วก็ อันนี้ก็ผีเสื้อสมุทร ส่วนต้นนี้ จะเป็นหนุมานจองถนนค่ะทุกคน จองถนน จะมืดแล้วนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็เพิ่งโผล่ค่ะอันนี้คือ ต้นนี้คือท้าววิรันพนาศูนย์ค่ะทุกคนของที่สวนนะคะต้นแม่กระถางแม่ของเขาเดี๋ยวรอให้เขาเต็มฟอร์มโผล่ขึ้นมาเต็มฟอร์มเนาะค่ะกำลังจะโผล่มาหลายหน่อเลย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่าความสวยของท้าววิรันพนาศูนย์เนี่ยว่าสวยขนาดไหนเพราะก็เก็บสะสมไว้หลายเดือนแล้วค่ะ 2-3 เดือนแล้ว เก็บสะสมให้เรารออยู่ 2-3 เดือนแล้วต้นนี้ แล้วก็ นี่ มันจะลุกอะค่ะ ลุกแล้วก็มีมดคันเยอะด้วย นี่ อันนี้จะเป็น ให้ดูว่าต้นนี้เป็นลูกไม้ที่ดีผสมต้นแรกนะคะที่สวนผสม คือตอนนั้นหัดผสมใหม่ๆอะค่ะแล้วก็ไม่มีเกสรมีไก่ราชาวดีแล้วก็ นกกระทาค่ะทุกคนมันออกดอกพร้อมกันพอดีเลยแล้วก็หัดผสมนี่ก็เลยได้เป็นลูกมาเป็นต้นนี้ค่ะน้องเขาบอก ตั้งชื่อเล่นๆว่านกกระทาราชาไก่ไปเลยค่ะทุกคนเขาบอกว่า เนี่ยเพราะว่าอีกต้นหนึ่งอ่ะที่อยู่ทางนู้นทางอีกที่หนึ่งอะค่ะ ใบจะใหญ่มากเลยค่ะทุกคนใบใหญ่แล้วก็ใบจะลายใบเขาจะบางอะค่ะทุกคนแบบ เรา ความภูมิใจอะนะคะก็เลยไม่ได้ทิ้งหรอกถึงว่ามันดูเป็นไม้ธรรมดาแต่ว่า คือเป็นต้นแรกที่เราผสมอะค่ะทุกคน ระหว่างไก่ราชาวดีกับ นกกระทาค่ะก็เลยออกมาเป็นเนี่ย มันก็สวยดีเหมือนกันค่ะทุกคนมันเป็นเส้นแบบ ขอบไอ้ตัวกระดูกเนี่ยจะออกเข้มแล้วก็ ตัว กระดูกจะเข้มเนี่ยเข้มชมขาวๆชมพูนะคะแล้วก็ตัวใบจะบางขาวๆชมพูสวยเหมือนกันนะคะเนี่ยน้องเขาล้ออยู่ว่าต้องตั้งชื่อว่านกกระทาราชาไก่ไปเลย อันนี้ ซับบรรจุงนะคะซับบรรจุงนี่วันนี้พามาทัวร์ โรงบอลค่ะลุกๆหน่อยแต่ก็ ชมไปแก้ขัดไปนะคะถึงลุกๆก็นี่ ปิดท้ายด้วยต้นนี้อีกแล้ว เดี๋ยวถ้าอากาศ โล่งๆเดี๋ยวจะวันหลังจะพามาดูตอนที่ว่าแจ้งดีดีกว่า ตอนนี้มันมืดแล้ว มืดเดินไม่ค่อยถนัด นี่นะคะ ส่วนนี้ก็นายจันหนวดเขี้ยวแดงเป๊ะเลย นี่ก็ต้นนี้จะเป็นแสนคำเมนนะคะแสนคำเมน นี่แสนคำเมนตัวป้ายนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอใหญ่เลยค่ะนู่นโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเลยช่วงนี้บอนที่ทิ้งใบอ่ะเขาจะโผล่แต่ต้นที่ไม่ทิ้งใบก็จะโผล่ใบเยอะค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงบอนใบดกนะคะทุกคนนี่ มันจะรกๆหน่อยนะคะนี่เยอะค่ะทำไม่ทันไอ้ บอนที่ว่าผ่าบ้าง เก็บตั้งแม่บ้างชำบ้างแบบนี้ค่ะนี่ แล้วก็ทางนู้นไป ทางนู้นก็จะเป็นตู้ใหญ่นะคะ ทุกคนแล้วก็อีก ไปทางนู้นก็จะเป็นตู้เล็ก เนี่ยค่ะ ในสวนที่บอกว่าคือ จะทำคนเดียวบางทีก็ยุ่งยุ่งไม่ได้ ตอบได้คุย กันเยอะค่ะ ช่วงกลางวัน เพราะว่าดีจะทำไอ อยู่ในสวนเนี่ยค่ะ ตลอดทุกคนนี่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ คือผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็ ติดตามช่องไว้นะคะ บางทีเดี๋ยวดีจะมีลูกไม้บอนเล็กๆมาแบ่งเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็ที่สวนเนี่ยจะเป็นบอนเก่าอะค่ะ ทุกคนใครที่ว่าสาย บอนเก่าแล้วก็ ชอบ สายเก่าๆเหมือนกันนะคะ ก็คอยติดตามกันนะคะ เพราะว่าดีเนี่ยจะชอบจะสรรหาบอนเก่าๆชื่อเขาเก่าๆคือ เราชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ แล้วก็ได้ มา ชมกันนะคะ ทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะ ชมแล้วก็พูดคุยกันนะคะ กับคนที่ว่าคอเดียวกันชอบเหมือนกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้คือลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ